อ่าก็เว้าต่อเนาะพี่น้อง มา อันนี้ก็ มาปั่นหมักฟางไว้พี่น้องนี่ไถแล้วก็มาปั่นหมักฟางไว้อ่ะ เนี่ย ทดลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิ เอ่อ งามสมคำล่ำคำลือบ่อ่าลองเบิ่งพี่น้องนี่ ว่ามันจะลดต้นทุนได้บ่เพราะว่า ทาง ทางบ้านเอ่อทางบ้านผมนี่คือทำนาปีละครั้งพี่น้อง ทำแต่นาปีเนาะ เพราะว่ามันก็ บ่มีคลองน้ำ มีแต่น้ำอยู่สระ เล็กๆน้อยๆ นะ สูบกันสิสูบมาเฮ็ดมาดำก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวจะบ่มีน้ำ ใส่ ฤดูตอน ทำนาปีพุ่น ก็เลยต้องลอง ไถกลบฟางลองเบิ่งพี่น้องว่ามันจะ ได้ผลบ่ ก็ก่อนที่จะไถก็ฉีดน้ำ น้ำหมักฟางพี่น้อง ฟางเน่าหรือว่าดินเน่าหรือว่าอิหยังที่เพิ่น โฆษณานั่นละ ที่ว่าย่อยสลาย จุลินทรีย์ย่อยสลายฟางเนาะนี่ก็เอามาฉีดใส่แล้วก็ไถ ไถกบไถกบแล้วก็มาปั่นนะ ก็ ลองเบิ่งว่ามันจะ ลดต้นทุนบ่นะพี่น้องลองเบิ่ง คันบ่ลองก็บ่รู้เนาะ อ่า เราก็ต้องเรียนรู้ไป เพราะว่ามันทำนาปีละครั้งเด้ คันเฮ็ดนาปีละสองเทื่อสามเทื่อคือทางภาคกลางภาค ไอ้ ผู้เพิ่นมีน้ำคลองน้ำอ่า ทำนาอยู่ปีละสองเทื่อสามเทื่อทางคือทาง ภาคกลางพุ่นก็ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะคือทางอีสาน อ่าทางอุดรพี่ก็เฮ็ดนาปีละครั้งเนาะ ก็เลยต้องหาวิธีลองเบิ่งนะว่ามันจะเป็นแบบใด จุดประสงค์หลักๆก็คือ ต้องการที่สิไอ้ เฮ็ดให้หญ้าเขานกมัน อ่าบ่เกิดพี่น้องเพราะว่า หญ้าเขานกมันหลายเออบ่รู้มันมาจากตะไส แพ้กับแพ้โพดโอ้ยไอ้ข้าวบาเล่ อ่า ไอ้ไทยแลนด์นี่ คันข้าวบาเล่คือเมืองนอกคือสิเป็นราคาอยู่ดอก อันนี้มันเป็นข้าวบาเล่ ทาง อีสานนี่ บ่เป็นท่า นะ เพราะว่ามัน มันบ่ ตายพี่น้องมันแพร่หลายฉีดยาฆ่าก็บ่ค่อยตาย บ่ตายแล้วไปเพราะว่ามันคือข้าวเนาะ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนน่ะมันเม็ดดำๆเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวนี้มันออกมาเม็ดเป็นเม็ดสีเดียวกับข้าวเลย ผิดแต่ว่ามันมีหางเท่านั้น บาดนี้เวลามันหล่นมันร่วงลงไปแล้วมันปักลงไปในดินนะ ก็เลยต้องใส่วิธีแบบ เอาจุลินทรีย์อ่า มาขีดใส่ ขีดใส่แล้วก็ไถกบ ลองเบิ่งว่ามันอาจจะเฮ็ดให้ ลองเบิ่งว่าเมล็ดมันสิสิโวบ่นะสิโวบ่ อ่าสิโวสิหรือสิเน่าบ่ก็สิลองหมักลองเบิ่งเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันจะ ถ้าถึงฤดูหว่านข้าว ดำข้าวเอ่อฤดูหว่านข้าวฤดูปักดำพุ่นละเดือน อ่าเดือนหกเดือนเจ็ดพุ่นละอ่าเดือนหกเดือนเจ็ดพุ่นน่ะฮอดยามเฮ็ดมาลองเบิ่งว่ามันจะได้ผลบ่ ฟางซุมนี้มันจะเอ่อมันจะย่อยสลายบ่หรือว่ามันจะ มุนบ่อ่าก็เลยต้อง ลองทดสอบลองเบิ่ง เพราะว่าก็บ่เคยใส่เบิ่งจักเทื่อนะพี่น้องก็เลยลองต้องลองเอ่อลองลองเบิ่งเนาะ อ่าลองเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการทำนาเบิ่งอันนี้ก็พวกนี้ก็ไถแล้วล่ะพี่น้อง ฝั่งนู้นก็ยังบ่ทันไถ แต่ตรงนู้นน่ะไถแล้วตรงนู้นแต่ว่าฟางมันหลาย ฟางมันเยอะโอ้ฟางเยอะอ่ะ กะ กะ เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องอ่ะก็ลองเบิ่งผู้ใดอยากลองเบิ่งก็ไปลองเบิ่ง ทางนี้ก็สิลองเบิ่งคือกันอ่าสิรอเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใด จุดประสงค์หลักๆก็คือต้องการ เอ่อย่อยฟางแล้วก็ ฆ่าหญ้าเขานก อ่าเม็ดหญ้าเขานกที่มันหล่นลงไปใน แปลงนาเฮานี่ ต้องการให้มันเน่าต้องการให้มันมันโวนะเออมันฟอ ลองเบิ่งว่ามันสิฟอบ่ หลังจากขีดไอ้ ไอ้จุลินทรีย์สารย่อยฟางย่อยอิหยังนี่ละ ว่าซื้อมาขีดลองเบิ่งจนร่อนหนึงก็ หกร้อยกว่าบาทได้ห้าลิตร น้ำดำๆน้องพี่น้องอ่าขีดตอนเช้า แล้วก็ไถ ไถกบแล้วก็มาปั่นฮะ เนี่ยสิแปลงทดสอบนี่ก็คือคือมีอยู่สามแปลงพี่น้องนี่ แปลงนี้กับแปลงนี้ กับพุ่นแปลงหนึ่งอยู่ข้างในข้างสระข้างบ่อพุ่นอ่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องอ่ะเกษตร ชาวนาเนาะ อ่ะขันบ่ลองบ่รู้อ่ะยางตะข้องเก่าอะไรกะ มันก็สิเป็นโศกนะ ต้องเปลี่ยนวิธีการทำนาใหม่ๆหาแปลกๆทดสอบทดลองไปเรื่อยๆ อ่าเว้าสู่กันฟังพี่น้อง อืม ขันมันอาจสิดีหรือมันอาจสิบ่ดีเฮาก็บ่รู้เนาะก็ทดสอบไป ก็ขอบคุณครับ